สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อมเอ๋ยใจเย็น อีกเช่นเคยนะฮะ ย้ายนะครับ ย้ายบ่อใหม่นะครับ ทีมงานเราย้ายเร็วมากครับ ย้ายข้ามคลองจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้นะ ลอกนาครับงานลอกนา พี่น้องเห็นอะไรแปลกๆไปไหม เดี๋ยวก่อนว่าอะไร เดี๋ยวก่อนจะบอกว่าอะไรแปลกๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่เวลาลงคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ถึงเวลาเฉลยครับ อะไรแปลกๆเดี๋ยวซูมให้ดูนะ อ้าวครับแปลก จารชูครับ ปิดหน้าปิดตาเลยนะ แดดร้อนเปรี้ยงๆขนาดนี้ยังจ่ายอ่ะ อันนี้นะครับ เปิดกระจกนะ สงสัยแอร์พังครับ แดดร้อนนะครับ ปิดหน้าปิดตาครับ เห็นว่าแอร์เสียนะครับโอ้ยอากาศร้อนอย่างนี้ ดูครับ ดูสภาพรถจอดรอกัน เพียบครับ แบบนี้ ตาย ตายยังเขียดครับ ใต้ผมเดานะ ถ้าวิ่งงานใกล้ๆระยะนี้ครับ เหมือนงานปากบ่อนะครับเนี่ยเทตรงสะพานข้างหลังนะ หลังรถทอทงนะครับ แล้วอากาศร้อนๆอย่างนี้นะโอ้ย บอกเลยแอร์ก็พัง งานก็วิ่งใกล้รถจอดรอเยอะ หงุดหงิดเลยครับอย่างงี้คนขับแมคโคร สภาพจารชูนี่นอนแอ่งแมงแน่เย็นนี้ แล้วนาให้รอกก็ ประมาณ10 เซนได้ครับ ลอกบางครับลอกบางแล้วก็ ถากคันหน้าไปด้วยครับ ถากทางออกนะทางมัน ไม่ได้ใช้งานนะครับให้ล้วงทางออกแล้วก็ ลอกพื้นนาเล็กนิดหน่อยครับ ดูฝุ่นไหม สงสารจารชูนะครับแบบนี้ ว่าจะหาถุงหิ้วนะ หาถุงหิ้วห่อแอร์ไปให้จารชูนะครับ หยอกหยอกหยอก หากระสอบก็ได้ครับหากระสอบมาห่อความเย็นในรถเราเอาไปให้จารชูเอาไปเปิดปากถุงใส่ในหัวเก๋งนะน่าจะเย็น เดินข้ามคลองมา ลงหน้างานใหม่นี้เป็นเหตุสังเกตได้แอร์พังเลยครับ รถยังทยอยออกไปไม่หมดเลยเข้ามาอีกคันแล้วครับ เอาจริงๆนะอากาศร้อนอย่างนี้นะครับ อากาศร้อนแบบนี้แล้วเจองานวิ่งจ้อๆแบบนี้นะ คนขับแมคโครนี่หงุดหงิดมากเลยครับแอร์ก็พัง ใครถอยไม่ตรงใครทำอะไรขวางหูขวางตานี่ หงุดหงิดเลยแหละ ผมเคยผ่านมาก่อนครับแต่ผมผ่านกับรถไถนะไม่ใช่กับแมคโครนะ รถไถไม่มีแอร์นะครับ แล้วเจอแบบเจองานขี้ตมนะดันขี้ตมอย่างเงี้ย ดันขี้ตมแล้ววิ่งแบบงานจ้อๆอ่ะ โอ้ย แล้วทางแคบเนาะทางมันเทกะตั้งกองไม่ได้นะครับถ้าตั้งกองแล้วมันดันไม่ไปเนาะขี้ตม แล้วมันพากันไปมันไม่รอรถไถอ่ะมันพากันไปเทอัดกองไว้อ่ะโอ้โห บอกเลยอากาศก็ร้อน เจอคนทำงาน ไม่ได้ เห็นใจคนอื่นนะ ไม่ได้เห็นใจรถไถนะมีนะ หน้าที่เทก็เทอย่างเดียวอะ ไม่ได้รู้เลยว่าจะดันยากดันง่ายนะ ถ้าเจอดินทรายแห้งๆก็จะไม่บ่นนะครับแต่มาเจอดินเปียกดินขี้ตมเหนียวๆอะ รถไถดันไม่ไปอะ ผมนี่โอ้ของขึ้นเลยครับด่ากราดเลยนะหกล้อ ต้องจอดรอกันเป็นแถวอะ การทำงานนะครับทำงานกันเป็นทีมอะ ต้องเห็นอกเห็นใจกันบ้างครับเรื่องการทำงานต้องอ่านหน้างานให้เป็นบ้าง ต้องรู้ว่าตรงไหนเทอัดกองได้ตรงไหนเทอัดกันไม่ได้นะ ถ้าเทซ้อนกองแล้วมันดันยากอะก็อย่าไปเทครับเพราะว่าสงสารรถไถเขา รถไถเขาทำงานเนาะ ไหนจะร้อนไหนจะ ฝุ่น และเจอไอ้ดินดันยากด้วยเราเห็นมันลำบากก็จอดรอนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับไม่เสียเวลาเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าคุณไปตั้งกองแล้วรถไถดันไม่ได้อะรถไถดันไม่ทันอะดันยากอะ แล้วคุณ ไปเทอัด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 ไว้อย่างเดียวอะ คุณก็ต้องกลับมาจอดรอคือเก่าอะเพราะรถไถมันดันช้าไงมันดันไม่ได้ มันก็ต้องรันไปได้เรื่อยๆมันยิ่งช้ายิ่งทำงานช้ายิ่งทำงานลำบากครับแต่ถ้าเราไปถึงเราเทไปแล้วใช่ไหมเที่ยวหนึ่งสองเที่ยวแล้ว จอดรอรถไถครับรถไถไปดันคุณแป๊บเดียวคุณก็ได้เทแล้วครับ มันไม่เสียเวลาหรอกครับ และอย่างหนึ่งรถไถก็ทำงานง่ายครับรถคุณก็ได้วิ่งตลอดไม่ต้องมาจอดรอเป็นครึ่งชั่วโมง ต้องเห็นอกเห็นใจกันครับใจเขาใจเราเนาะการทำงาน ไม่ใช่เห็นแต่เราขับรถดำอะไม่รู้อะ นั่งตากแอร์สบายใจไปถึงที่เทรถไถไม่มากูเทอัดแม่งเลยให้แต่มีที่เทกูเทเทอย่างเดียว บอกเลย เจอคนไหนเขาไม่กล้าพูดเขาก็ได้แต่เก็บ ความอึดอัดไว้ในใจครับ แต่ถ้าเจอคนอย่างผมนะผมบอกเลยถ้าผม ได้โมโหแล้วอากาศร้อนครับ ได้งุนงิดแล้วผมบอกว่าผมด่าหมดครับ งานที่จะง่ายๆแล้วมาทำให้ยากกับผมด่ากระจุยเลยนะ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ อย่างผมขับรถไถมาก่อนเนาะแล้วผมมาขับรถหกล้ออย่างเงี้ยผมจะเข้าใจรถไถมากเลยนะ ว่าการเทยังไงมันจะทำให้รถไถลำบาก ผมพยายามแบบ นึกถึงว่าตอนเราขับรถไถอ่ะ เราเหนื่อยขนาดไหนเราลำบากขนาดไหนเราร้อนขนาดไหนเนาะ เราก็จะจอดรอได้จอดครับผมอ่ะหรือไม่ก็มีที่เทที่อื่นที่ไม่ต้องดันผมก็จะไปเทที่นั้นดีกว่ามา เทอัดให้รถไถลำบากนะ และเจอแบบคนไม่อ่านงานไม่ค่อยเป็นขับรถไถไม่ค่อยเก่งเหมือนเราน้อยอย่างเงี้ยอ่านงานได้อยู่แต่ ไม่ได้ อ่านขาดขนาดนั้นเนาะแล้วเราจะทำงานยากมากครับ บางทีเราอะงุนหงิดนั่นเหนื่อยนะแต่เราไม่กล้าพูดครับ เราเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาด้วยเนาะไม่กล้าว่าไม่กล้าพูดนะครับ เขาทำยังไงเราก็ตามเขาไปนะ เราไม่กล้าพูดเราก็จะอันนี้นะแต่ผมดูจากสีหน้ารู้เลยครับว่าเราเหนื่อย เวลาเห็นครับเวลาเจองานที่อย่างที่ผมพูดนะก่อนหน้านี้ นู่นครับที่เทไม่ไกลนั่นน่ะตรงเห็นคนเดินไหมครับ ทางขาดนะครับทางคู่คลองขาดนะทางเข้าสวน ว่าจะเปิดกระจกส่องจารชู เอ้ ฝุ่นปิดกระจกแล้ว เปิดไม่ได้ครับฝุ่น ตักท่านี้ด้วยนะแล้วลมตีย้อนรถนะครับ ต้องยอมร้อนแป๊บหนึ่ง พอฝุ่นเข้ารถนะมันไม่ใช่ว่า เดี๋ยวตอนเย็นให้ทำความสะอาดนะครับไม่ได้ครับ ต้องยอมร้อนนิดนึงเปิดบ้างปิดบ้างพยายามให้เข้าน้อยที่สุดครับ ฝุ่นนี่ ต้องพยายามให้ฝุ่นเข้ารถน้อยที่สุดนะน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ถ้าเปิดรับลมตลอดนะระบบภายในนี่ แป๊บเดียวก็เจ๊งครับไม่ว่าแต่อะไรครับแผงฟิวแผงวงจร ระบบไฟฟ้า หน้าปงหน้าปัดเข็มมงเข็มไม้นี่ อ่อนไหวต่อฝุ่นนะใครที่แบบชอบรถขับรถเปิดกระจกบ่อยๆปล่อยให้ฝุ่นเข้าแบบ ให้ฝุ่นเข้าแบบมันไม่ค่อยได้ปิดนะครับผมบอกเลยนะ ถ้าไม่ขยันเป่าลม ไม่ขยันเป่าลมไม่ขยัน เปิดเป่าในหัวเก๋งนะครับบอกเลยแป๊บเดียวครับ อุปกรณ์ภายในรถนะไม่ว่าจะเป็นเทปวิทยุแผงไม้หน้าจอ จะเริ่มเจ๊งไปทีละอย่างนะเพราะฝุ่นมันไปเกาะครับค่าฝุ่นนี่ สุดๆเลย รถผมนี่ถ้ามีโอกาสผมจะเปิดคอนโซลตรงที่เปิดได้นะเปิดคอนโซลเปิด ในชุดนะครับ ในชุดพวกเนี้ยชุดแผงฟิวเปิดเป่าลมบ้างนะครับเพราะว่า ฝุ่นมันเข้าได้นะ แล้วทีนี้ฟิวมันจะ spark บ้างครับฝุ่นมันจะเข้าไปเกาะบ้างไฟมันกระแสไฟเดินไม่ดีบ้างเดินไม่สะดวกนะครับ มันก็จะ มีผลเสียตามมานะ อ่ะคลิปนี้ก็บ่นพอสมควรนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดนะส่วนใครที่กดแล้วก็ฝากแชร์กดไลค์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม